อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะ ตอนนี้ย่ำเสาเยอรมันจากพี่น้องสองโมงเช้าค่ะตื่นเห็นมาแล้วก็มากินอาหารเช้ากันเนาะค่ะ อาหารเช้าง่ายๆจ้ะพี่น้อง ขนมปังค่ะ ลุงจอดอันลุงจอดเพิ่นไปซื้อซื้อขนมปังมาเนาะค่ะนี่ขนมปังมากแล้วไม่กินกับกับแยมไปอยู่กับต้มไข่ค่ะพี่น้อง ต้มไข่
Hm?
โอ้นี่เด้อ Licht besser.
Paar Sonne
เปิดไฟก่อน สองโมงเช้าดีสองโมงเช้าดียังอันอ่าสลัวสลัวอยู่ดีค่ะพี่น้องในบ้านน่ะนะคะพี่น้อง เจ็ดโมงเช้ายังมืดมืดตึ๊ดตื้ออยู่ไปอยู่ตื่นเห็นมาเจ็ดโมงเช้าไปอยู่มาเปิดอัน
Dung, dung, dung.
<laughs>
Draußen dung, dung, dunkel.
เออ ยังมืดอยู่ข้างนอกก็มืดในบ้านก็มืดตื่นยามมื้อเช้ามาก็ต้องมาเอ่อเปิดไฟกินกาแฟค่ะพี่น้อง สองโมงเช้าก็ข้างนอกก็สิเริ่มอ่าแจ้งเริ่มสว่างนะคะพี่น้อง
Na,
แต่หนาวค่ะพี่น้องจ้ะหนาว ปิดประตูก่อน อากาศหนาวค่ะ น้อง เอฟ ซี สุขุคนสบายดีเนาะค่ะพี่น้อง ทางเมืองไทยน้ำท่วมบ้านไปอยู่สารคามน้ำกระท่วมจ้ะพี่น้อง <laughs> น้ำท่วม เออ กับภาวนาให้น้ำลดเร็วๆเนาะค่ะเนาะสมกันทละค่ะกันทละวิชัยบ้านไปอยู่จ้ะพี่น้อง แถวบ้านไปอยู่นี่น้ำท่วมเยอะเลยค่ะเออเขากำลังสิถอกเดี๋ยวอีกประมาณเดือนกว่าสองเดือนก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วเขาเนาะค่ะไปอยู่เป็นกำลังใจให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อค่ะ ผ่านไปให้ได้ค่ะพี่น้องนี่แหละภัยธรรมชาติเนาะค่ะ ลุงจอดอิ่มแต่บ่ลุงจอด
Noch noch, fertig, noch noch.
ลุงแบบ นี่แหละค่ะอาหารเช้าฝรั่งค่ะพี่น้อง ตื่นหน้าตื่นเห็นมานี่บ่ได้หนึ่งเขาหุงเขาดอกอันพี่น้อง ตื่นมากันนี่ละขนมปังนี่คือเขาฝรั่งค่ะเนาะเขาเจ้าก็จะกินไอ้ที่ละอาหารฝรั่งค่ะพี่น้อง
Gnom, Gnom.
ขนม
Was ist Gnom?
ค่ะสวยๆไปอยู่จังพุ่นละ อาหารเที่ยงพุ่นละค่ะพี่น้องไปอยู่จังคอยสิมาเฮ็ดอ่ากับข้าวกับน้ำเนาะค่ะเนาะมาผัดมาทอดนะคะนะหุงข้าวหนึ่งข้าวนะคะบางเช้าก็กินอย่างนี้ล่ะ บางมื้อไปอยู่ก็กินแค่อ่าง่ายๆอาหารเช้าเนาะค่ะ บางมื้อก็กิน กินอ่า ผลไม้แล้วก็แล้วจ้าพี่น้องแล้วแล้วไปอยู่ก็กินล่างเห็ดว่า
So ist das schon mal Babbel der F C.
เราจะล่างเห็ดจ้าพี่น้องนี่เห็ดที่ไปเก็บมาเนาะค่ะเนาะ เห็ด ดำ
Jo, hast du noch viel Arbeit sauber machen.
อืม
Haha.
เอากระล่างซอยตัวเนาะลุงจอดพุ่นนะลุงจอดว่าเออ
Immer sammeln, sammeln, sammeln.
อืม
Ne?
ล่างซอยตัวนู้นเราจอดสุสามันน่ะสุสามันอาบาย
Ja? Nö, nö, nö. Das ist deine Arbeit. Ja?
ค่ะ
Ja?
นะ กินแล้วฝรั่งก็เก็บพี่ น้อง
Ja, sitzt und lacht. Ja, Chef.
อืม
Ja, Chef sitzt und lacht. Ja?
กินแล้วฝรั่งก็เก็บ
Voilà, voilà.
อืม เก็บเอาลูกจอดเก็บซอยกันเด้อเนาะลูกจอดเนาะ กำลังเก็บ เก็บเข้าตู้เย็น <laughs> จ้ะ เดี๋ยวจังน้อยไปอยู่กะสิล้างเห็ดจ้ะพี่น้องเห็ดดำที่เก็บมามีแต่ดอกงามงามขายาวยาวพี่น้อง
Yang, yang.
ขายาว
Yang, yang.
ขายาว Ja, ich, ich esse nachher.
Schauen Sie her.
จ้ะพี่น้องเห็ดที่ไปเก็บมาจ้ะนี่ ได้มาเยอะเลยจ้ะพี่น้อง เก็บบ่บาดบ่ไหวมันหลายโพดค่ะหลาย หลายแห้ง
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ว่าซั่นว่า
กด subscribe
ค่ะ มี เอฟ ซี เพิ่นว่าเอ้าคือบ่เห็นแจ้งเตือนว่าซั่นว่าค่ะ อ่ากดอ่าติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเด้อจ้าเด้อไปอยู่ลงคลิปใหม่ๆจังซี่ เออ ก็สิแจ้งเตือนเฮาก็สิเห็นปุ๊บทันทีเลยนะพี่น้องก็สิเห็นแตะกอนหมู่เลยนะคะพี่น้องเกาลักจ้านี่ ผึ่งเกาลักก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่ได้แค่นี้เนาะค่ะ ผึ่งขาลายจ้านี่เห็ดผึ่งขาลาย อันนี้เห็ด ตีนแกะค่ะเห็ดตีนแกะก็ได้บ่เยอะดอกจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดดำจ้ะ เห็ดดำ เยอะเลยค่ะเห็ดดำ เก็บจนบ่ไหวเพราะว่า เอาแค่เอามาได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะอยู่เยอรมันเนี่ยอ่าเขาเจ้าให้เก็บเห็ดได้คนละสองกิโลเนาะค่ะเนาะกฎหมายนะคะพี่น้อง อ่า เก็บได้อยู่คนละสองกิโลจ้ะ เดี๋ยวจะลองหมกเห็ดใส่ปลากินลองเบิ่งจ้ะพี่น้องค่ะผักไปอยู่กับเก็บเข้ามาในบ้านเยอะแล้วค่ะพี่น้อง มะเขือต้นงามงามเบิ่งนะพี่น้องจ้ะกำลังออกลูกค่ะ ดอกกำลังสิออกตุปุจิปิแต่ เข้าหนาวก่อนจ้ะพี่น้องดูกำลังจะออกลูกเนาะค่ะเนี่ยออกลูกออกดอกบนข้างหลัง ต้นงามงามเบิ่งพี่น้องมะเขือ กำลังงาม เสียดายจากเขาหนาวแล้วก็ต้องยกเขาในบ้านค่ะพี่น้องค่ะบ่ยังสั่นก็ตายเด้ค่ะอยู่เมืองนี่แหละอยู่เมืองหนาวเนาะค่ะ เอ่อบ่ได้ไว้ข้างนอกตลอดปีคือเอ่อเมืองไทยบ้านเฮาเด้ หน้าหนาวก็ยกเข้าบ้าน ฤดูร้อนปีหน้าก็ยกออกข้างหน้าข้างนอกเนาะค่ะถ้าเขาร้อนอันนี้ก็ผักแพรว ผักแพรวไปอยู่ยิ่งยิ่งเด็ดยิ่งแตกจ้ะพี่น้องมึงนะ เด็ดกินเรื่อยๆค่ะนี่ แตกเป็นพุงงามๆมึงออกมา นี่โหระพานี่โหระพาก็จักสิรอดบ่รอดจ้ะพี่น้อง โหระพาบ้านเฮาล่ะจ้ะนี่คล้ายๆบ้านเฮาค่ะ ขอให้รอดมะเขือนี่ถ้ารอดหนาวก็ยกข้างนอกออกข้างนอกอีกค่ะถ้าบ่รอดก็ต้องเพาะปลูกใหม่เนาะต้นหวันไส้ค่ะนี่หวันไส้ก็กำลังงามก็ยกเข้าบ้านบ้านหมดในบ้านหมดจ้ะพี่น้อง อันใดที่ ปลูกลงดินก็ เก็บสวนเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องสวนก็เก็บเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดค่ะ มะละกอ มะละกอมีแต่ลูกโตๆเบิ่งค่ะพี่น้อง ค่ะ ตื่นยามมื้อเช้ามาป้ายุกับมานี่แหละค่ะพี่น้องมา แย่งมะละกอทุกมื้อทุกมื้อตัวนี้ก็ออกออกดอกมาอยู่ออกลูกมาอยู่ยังบ่ทันได้จับค่ะนี่ อ่า รอรอรอเบิ่งว่าเขาจะจับบ่เนาะค่ะม่วงป้ายุจ้ะงามงามมันแตกยอดออก ออกอีกแล้วแตกยอดอีกแล้วจ้ะช่วงฤดูหนาวนี่ป้ายุจะบ่รดน้ำบ่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะ กลัวรากเขาเอ่อจะจะเป็นเชื้อราค่ะถ้าเขาชื้นเกินไปเนาะค่ะ จะบ่ค่อยรดน้ำค่ะ บางครั้งอาทิตย์ละครั้งค่ะอาทิตย์ละครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งค่ะอาจสิได้กินอยู่เนาะค่ะเนาะปลูกมะมะม่วงเมืองนอกแม่เขาค่ะ ค่ะ บรรยากาศสวนป้ายุจ้าพี่น้อง ค่ะ ชุดร่มรื่นค่ะ ตะไคร้งามงามเขา กำลังแตกค่ะป้ายุก็ตัดกินอยู่เรื่อยๆจ้ะพี่น้องให้เขาก็แตกออกมาเรื่อยๆอยู่เด้ นี่ค่ะ นี่ทุเรียนป้ายุค่ะพี่น้องทุเรียนใบเขาจะเห็นไหมคะเนี่ย ป้ายุก็จะบ่ค่อยให้น้ำบ่อยหรอกค่ะเดี๋ยวนี้ รุ่นอยู่ซุมื้อจ้ะพี่น้องนี่รุ่นอยู่ซุมื้อเลยนี่ใบเขานั่นเราเห็นบ่จ้ะพี่น้องนี่แต่เขาก็แตกใบใหม่มาเนี่ยนะ เห็นบ่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ ใบใหม่ก็ออกมาอยู่แต่ว่าใบเก่าก็ เห็นไหมคะ จะ เป็นแห้งๆไหมบ่รู้ว่า จะรอดบ่เนาะเนาะผักอีตู่นี่บ่รอดหนาวเลยค่ะพี่น้องนี่ ป้ายุปลูกหลายเทื่อแล้วในกระถางนี่ ยกเข้ามาในเรือนกระจกนี่เห็นไหมคะนี่เขาจะเหี่ยวใบเขาจะลวกตายเลยค่ะ บ่บ่รอดหนาวจักปีไหมคะนี่ป้ายุก็ตัดกินเลยเห็นไหมคะเขาแตกออกมาเนาะค่ะเนาะ นี่เขาก็แตกมาต้นต้นสมบูรณ์สมบูรณ์ค่ะพี่น้อง นี่เบิ่งกะเพราป้ายุ พูดนะกะเพราป้ายุ ยิ่งตัดยิ่งเออยิ่งยิ่งเด็ดกินยิ่งแตกเบิ่งเนี่ยกะเพราฝรั่งค่ะพี่น้องมันต้องจะบ่หอมคือกะเพราบ้านเฮาหรอกค่ะอยากได้กะเพราบ้านเฮาแหละมาปลูกเนาะค่ะเนาะแต่หาเมล็ดบ่ได้จ้ะต้นเซเลอรี่งามงามเลย เซเลอรี่เอาเข้ามาปลูกในนี้นะมึง กินก็บ่ทันเพราะว่ามันเยอะโพดค่ะพี่น้องแตกมากินบ่ทัน สองต้นเอาเข้ามาปลูกไว้ในนี้เนาะค่ะ สองต้น ปลูกไว้ในนี่นี่ก็ ผักอีเลิศจ้านี่ ผักอีเลิศ นี่ก็ต้นพริกที่ค่ะพี่น้องนี่ นี่ต้นพริกป้ายุน้ำล้างถ้วยหรือล้างชามนี่แหละค่ะนี่เห็นปะ เป็นต้นบักพริกเจ้าบักพริกพันธุ์ใดบุค่ะพี่น้องนี่ ค่ะ นี่ก็ต้นทุเรียนสองต้น สองต้นนี่ค่ะนี่บักเดือฝรั่ง เต็มอยู่เบิ่งนะพุ่น เห็นบ่ค่ะ พุ่นนะดกดกปีนี้ค่ะนี่ใบเขาก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะพี่น้องนะเริ่มเหลืองร่วงโรยเนาะค่ะ เบิ่งแน่เบิ่งแม่แต่เสียดายบ่พี่น้องเบิ่งแน่บักเดือฝรั่งนะ ดกโพดเลย ค่ะ อยู่สูงต้องเก็บเอาบันไดมาขึ้นเก็บจ้าพี่น้องค่ะป้ายุจะเก็บไป ไปกินเนาะค่ะ แล้วก็จะเฮ็ดพายแอปเปิลค่ะ ค่ะ กรอบมักแอปเปิลต้นนี้กรอบหวานจ้าพี่น้องนี่ จ้าพี่น้อง มีแต่ลูกแดงๆสดๆน่ากินทั้งนั้นเลย อ่อนซ้อนเนาะค่ะเนาะจะแม่น สีสดน่ากินอยู่บ้านเฮานี่แอปเปิลนี่แพงแพงนี่เนาะ อืม หวานกรอบค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ อืม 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 <laughs> อาหารเช้าแล้วป้ายุกับพาพี่น้องชมสวนในเรือนกระจกป้ายุเนาะค่ะแล้วก็มาเก็บแอปเปิลค่ะพี่น้องนี่ตะลูกงามๆลูกสวยๆค่ะ อ่ายังเหลือแน่อยู่เนาะค่ะแบบปล่อยไว้ให้นกให้กระรอกค่ะพี่น้องยังบ่เหลือหลายหรอกค่ะเนาะเพื่อนบ้านเพิ่นก็มาเก็บเอาแน่แบ่งปันกันกินเนาะค่ะเพราะว่ามันหลายหลายอีหลีร่วงทิ่มก็เยอะเลยค่ะพี่น้อง แต่มันอยากเก็บให้พี่น้องทาง <laughs> เอฟ ซี ทางเมืองไทยไปกินเนาะค่ะเพราะว่าแอปเปิลอยู่บ้านเฮามันจะแพงแพงเนาะค่ะเนาะอยู่นี่ร่วงทิ้งซื่อๆค่ะพี่น้องค่ะ ป้ายุขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อค่ะที่เขามาให้กำลังใจที่เขามาติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อค่ะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ายุค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย